สวัสดีครับ วันนี้ผมเติมของเข้าร้านนิดหน่อยนะครับ ของเพิ่งมาถึงเลยเนี่ยยังไม่ได้แกะครับ คืออันนี้ผมไม่ได้ไปคัดเอง ผมคัดหัวออนไลน์มา แล้วผมก็ไม่ได้ดูเหมือนเดิมครับผม แล้วคลิปนี้ผมจะมาดูไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะ ป้ายมะพร้าวเหลืองครับผม เบอร์ 3นะ อันนี้คัดหัวมา ผมบอกให้ทางร้านคัดให้เลย จะโดดไหม จะลั่นไหม ผมก็ไม่รู้นะครับ <coughs> แต่ขอให้แบบออกมาดีครับทุกคน เติมของเข้าร้านนิดหน่อย จะมาเป็นปึ้งเลย มาทีละตัวแล้วกัน อุ้ยซันออฟทุกคน ป้าย 3A ครับ แต่ขาดว่ะ โอ้ ขาดงี้เลยนะครับ โอ้ ถ้างานป้ายอย่างนี้ 700-800 มีครับเนี่ย เผื่อๆถึงพันนะซันออฟไลน์นี้นะ <coughs> ผมจะเอาไปซ่อมได้หรือเปล่า ความยาวมันได้ไหม สวยมากครับ เสียดายมาก ดูดิทุกคน โอ้โห ซันออฟเงี้ยหน้าหลังด้วย แล้วก็งานป้ายด้วย โคตรเสียดายเลย <coughs> ไปน่าจะไปซ่อมได้เปล่า ป้าย 3A ครับทุกคน มันขาดตรงแบบ ตรงนี้เลยนะ โอ้ถ้ามันขาดแบบไม่ใช่ขาดเอวก็น่าจะดีนะ มันขาดเอวมาเลยอะ แต่ถ้าเราไปตัดน่าจะได้อยู่นะ เสื้อมันก็ยาวอยู่ ถือว่าได้อยู่ครับ นี่ครับ ตอนแรกซันออฟโดดมาแล้วนะ ผมเปิดคัดหัวตัวละ100แล้วเนี่ย <coughs> เฮ้ย เฮ้ยป้ายบินว่ะ ยุโรปเนี่ย มีตอกด้วย อันเดอร์เทเกอร์ทุกคน สายมวยปั้ม แต่มีเปื้อนหน่อยนะ เปื้อนครับ ตำหนิคือตำนาน แล้วก็เป็นงานป้ายเลยนะทุกคน ดูเนี่ย เดี๋ยวกล่องมันนะเนี่ย อกประมาณ 18-19 คอหนานะ ยุโรปนะ ป้ายบินครับ ถ้าไซส์ดีหน่อยได้ตังค์นะเนี่ย อันเดอร์เทเกอร์ทุกคน สวยสวยสวย <coughs> โดดอยู่ครับสองตัว ตัวต่อไปสีแดงนะทุกคนอะไรไม่รู้ อ๋อนี่ การ์ตูนการ์ตูน กลิ้นกลิ้นทุกคน เฮ้ยแต่แนวนี้นะมาแบบสเต็มอะ ใครชอบสีแดงนะจัดเลย ลายสวยครับกลิ้น ใครสนใจเสื้อผมกำลังมี IG นะทุกคน ไปดูเดี๋ยวผมจะทิ้งแปะ IG ไว้ครับทุกคน ไปดูที่ IG แล้วก็ Facebook แล้วก็เพจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ นะครับนี่กลิ้น สวยนะ มาแบบลายสแตมป์เฮ้ยเดี๋ยวแยกกันนี่หัวโดดสองตัว <coughs> ตัวต่อไปอะไรเอ่ย ตัวต่อไป เฮ้ย อะไรวะลายโคตรเต็ม อ๋อ ไอ้นี่ แบรนด์กีตาร์ครับผม เฮ้ย แต่ไม่เคยเจองานป้ายทุกคน Fender งานป้ายนะ แบบ สายนักดนตรีหน่อยอะ เป็นแบรนด์ของกีตาร์ครับผม Fender ถ้าใครเป็นนักดนตรีจะรู้ดี สวยนะ เป็นเทพีเล่นกีตาร์เลยครับ อันนี้ก็หัว <coughs> ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปแบรนด์นะครับทุกคน นี่ขายได้อยู่แล้ว อู้สภาพใหม่ด้วย ไซส์น่าจะ XL นะครับ Carhartt ครับ นี่ สภาพใหม่มากยังไม่ได้ซักครับ ชัดเจนนะทุกคน Carhartt Carhartt มาดูตัวต่อไปเลย ขอพับกล่องนะทุกคน มัน อย่างนี้ รีอะไรแลบๆวะ ดึงสีกันแล้วกัน สีม่วงเรียอะไรวะ NFL อ๋อ อเมริกันฟุตบอลนะทุกคน เป็นเสื้อทีม แต่งานป้ายเลยนะ พี่เขาก็คัดมาให้ดีอยู่ นี่นะ เห็นชัดไหม ป้ายเลยนะครับผม เป็นเสื้อทีมครับ สีม่วง สวยดี ไม่รู้ว่าทีมอะไร หัวรองไป ตัวต่อไป อุ้ยอะไรวะ เย้นึกว่าฮาเล่ ตกใจหมด เดี๋ยวผมให้ดูครับอุ้ยไปฟุตด้วย3โอ้ยแต่ 3X แต่ไม่น่าจะถึงไซส์ 3X นะ โอ้ยมีตอกด้วย เนี่ยลายโคตรมันอะ โห ใส่ละแอคเลยโคตรหล่อตัวนี้บอกเลยครับผม ใส่แล้วโคตรหล่อครับ โอ้ยแต่ feel มันดีมากอะ มันเป็นแบบ ดูดิ ดูดิ มีตอกตรงนี้ด้วยนะทุกคน ตอกปี แล้วลายด้านหน้า <coughs> เอาเรื่องอ่ะ อุ้ย นี่นะป้ายนี้นะครับ 2,000 ต้นแน่นอนครับ สวยครับสวย หัวนี่หัว ตัวต่อไปดึงขึ้นมาเลย โอ้สเก็ตครับสเก็ตงานป้าย อะไรนะ แท็บเชอร์นี่นะใส่สเก็ตนิดนึง ใส่สวยครับ นี่ก็หัว เฮ้ยผมดึงนี่ก่อนเลยปะอะไรมันเป็น OVP ด้วย เดี๋ยวผมขอดูลายก่อนทุกคนไม่รู้จักว่ะ อันนี้ผมต้องไป search ละ เฮ้ยมวยปั้มหรือเปล่า อ๋อ USA with ผมไม่รู้คืออะไรอะแต่แบบ ไม่รู้ในกล้องมันชัดไหม มันเป็นลายแบบ feel ดีมากเหมือนเทศกาลดนตรีหรือเปล่า หรือมวยปั้มอะไรสักอย่างอะเป็นงานป้ายด้วยนะทุกคนป้ายกิลเดนนะกิลเดน ให้ดูลายครับ เนี่ยทุกคน มันเป็นฟอนต์แล้วเป็นแบบแมงมุมอยู่ด้านบนด้วย เห็นไหม feel มันโคตรดีอ่ะ นี่ผมต้องไป search ก่อน แยกไปเลย ผมไม่รู้คืออะไร ตัวต่อไปสีม่วงมาเลยครับ อะไรเนี่ย บอล โบเร่เฮ้ยน่าจะเป็นแบรนด์หรือเปล่าทุกคน ไม่รู้คืออะไรนะ สกินหน้าหลังเลย เป็นแบบ ป้ายนี้นะป้ายกระดาษเป็นแบบมินิมอลมินิมอลครับ นี่ จะมีลายตรงนี้นิดนึง แล้วด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแบรนด์หรือเปล่า ใครรู้เม้นบอกผมได้นะครับตัวนี้ผมไม่ทราบจริงๆเดี๋ยวไป search ดู น้ำสองอะมั้ง <coughs> เฮ้ยอะไรวะ ลายโคตรดีอ่ะ อุ้ยวงหรือเปล่า เข็บคู่โอ้ยมีตำหนิรูมดครับ2รู Made in Bangladesh เนี่ยนะ เข็บคู่บนล่างแล้วก็ มีข้างเดิมครับ ไม่เห็นชัดนะในกล้อง <coughs> แต่ลายโคตรเดี๋ยวผมให้ดูลายเป็นไงปั๊มคอก็จริง แต่ลายโคตรดีอ่ะ แบบ นะเหมือนวงเมทัลเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูลาย ใครรู้จักเม้นบอกได้นะเหมือนกะโหลกกำลังนั่งกินอะไรกันสักอย่าง โคตรเอาครับทุกคนตัวนี้ น่าจะหัวนะ ตัวต่อไป <coughs> อุ้ยทำไมมันมาแต่แบบเดือดๆวะแบบผมไม่รู้จักเลยอะ เป็นวงหรือเปล่านอกกระแสหรือเปล่าผมว่าไม่มั่นใจนะ 2001 2016 ลายมันนะครับทุกคนเอา สายล็อกสายล็อก สวยสวย ตัวต่อไปนี่ก็หัวเลยไหมเฮ้ย Pink เฮ้ยไม่ใช่เหรอทุกคน เยสผมนึกว่า Pink Floyd Made in USA นะแต่แบบล้อเลียนอะแม่งอะไรเนี่ย เป็นแบบ WTB แต่เป็น Pink Floyd เลยนะ สัญลักษณ์เป็น Pink Floyd เลยนะด้านหลังก็เป็นแบบเหมือนทีมอะ ดูดิทุกคน ใครรู้เม้นบอกได้นะครับคืออะไรเป็นงานปั๊มคอนะแต่เป็น USA เลยยุโรปครับเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ได้อยู่ว่า สวยดีสวยดี ไปตัวต่อไปครับ เอ้ยดึงด้านล่างขึ้นมาก่อนดีกว่านี่ไม่เจองานโกงงานเก่างานอะไรเลยนะ อุ้ย หนังกำลังมาเลยทุกคนอันนี้ อุ้ยป้ายด้วย โคโรนาทุกคน โอ้นี่แต่เปื้อนกระสอบมากเลยนะค่าเปื้อนเห็นไหม อันนี้ซักออกนะ มองไม่เห็นหรอกครับเป็นค่าฝุ่นกระสอบครับ โอ้ มาตัวนี้ผมว่ามาว่ะเป็นป้ายของเขาเลย แบรนด์ที่อะไรนะพี่วินดีเซลชอบกินอะ เป็นเบียร์ครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูลายชัดๆเป็นนกแก้วแล้วก็มีเบียร์ด้านล่าง เอาอ่ะตัวนี้เอาอ่ะว่าเอาเรื่องอ่ะ ได้ครับตัวนี้เอาเรื่อง หัวเลยหัวเลย ต้องซักหน่อย <coughs> นี่อะไรเนี่ย อ๋อ Converse เม็กซิโกแบรนด์นะทุกคน แบรนด์นะ Converse ใครสนใจก็ทักผมมาได้นะเสื้อทุกตัว ผมว่าผมกำลังสมัคร IG ว่าจะลองลงขายใน IG เฮ้ย ป้ายนี้งานเก่า 100% นะทุกคน ผ้า cotton 75 poly 25ทุกคน ยุโรป USA ครับผม เข็บเดี่ยวบนเดี่ยวล่างมาดิ แบบเนี้ยผมโคตรชอบเลยเป็นงานปักด้วย ดูลายมันดูลายมัน มันเป็นลายแบบเสื้อแบบของขวางนะ เขียวขาวเขียวขาวแบบสลับกันเล็กๆอ่ะ <coughs> ป้ายยุโรปเลยนะครับ คอโคตรตึง เนี่ยครับยุโรป 90 ต้องอย่างนี้ ใส่แล้วแบบตึงเลยตรงนี้ตึงเลยครับ ได้ตังค์ได้ตังค์หัว มาตัวต่อไป มาครบจริงครับ Adidas Adidas ต้องมาทุกกระสอบอยู่ละ แบรนด์นะแบรนด์นะ สภาพใหม่มากนี่ แท็กถึกอยู่ครบครับผม แท็กถึกอยู่ครบ big logo สวยมาก ไปเลย นี่ไงหัวรอง Converse นี่เดี๋ยวผมแยกกันหัวรอง อันนี้อะไร Glam Crazy เป็นเหมือนแบบสเก็ตป้าย Gildan นะ มีลายแค่นี้เลยทุกคน เฮ้ยแต่พี่เขาคัดมาสวยอยู่ นี่นะ ใครรู้บอกผมได้นะ เป็นเหมือนแนว Y2K เลยอะแบบลายนิดๆอะ street skate นิดหน่อยครับ สวยๆครับ อันนี้ผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะ ตัวหนังสือน่าจะกลับนิดนึงเฮ้ย The Go Night หนังครับทุกคน เรื่องนี้ อันนี้น่าจะเป็นหนัง แต่เป็นผ้าบางผ้า50อะลายอาจจะไม่ค่อยชัดนะ ต้องซักก่อนครับ เป็นงานปั๊มคอครับ สวยนะจะชอบ feel ผ้าบางผ้า50 50อะตัวนี้เลย นี่ก็หัวแล้วกันเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ ไอ้นี่ แบรนด์สเก็ตทุกคน DC แต่มีปั๊มคอนะครับ สวยเฮ้ยมันลายมันเต็มมากเลยเหมือนจะเป็น OVP แหละ ผมให้ดู เห็นไหมอ่ะ ใครรู้จากลายนี้บอกผมหน่อยครับ มันเป็นเหมือนสนาม จะว่าสนามฟุตบอลก็ไม่ใช่เพราะ DC ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลนะ ไม่เป็นสนามสเก็ตบอร์ด เฮ้ยแต่ลายดีดีมากครับ เนี่ยเป็นเหมือนสนามสเก็ตบอร์ด เด็กสเก็ตนะครับตัวเนี้ย หลังไม่มีอะไรนะ สวยอ่ะ เป็นหัวรองก็ได้เฮ้ยทุกคนอะไรวะ feel โคตรดีอ่ะ เก่าไหม เก่าไหม งานป้ายนะ ป้ายโดนล้อน่าจะเป็น ไม่ป้ายฟุตก็ป้าย Gildan นะครับอุ้ยเป็น feel รถเก่าเลยทุกคนเดี๋ยวผมดูลายก่อน อเมริกัน ตัวหนังสือด้านล่างฟอนต์สะกดไม่ได้แล้วตัวหนังสืององแงก <laughs> งองแงกผมพูดภาษาบ้านผมภาษาเหนือตัวหนังสือมันแบบ นะ ผมสะกดไม่ออกด้านล่าง แต่เป็นมาเป็นแบบว่ารถเก่าอเมริกันอะ feel ดีมากตัวนี้ ดูดีๆแบบบล็อกเมืองนอกเขาทำดีมากนะ feel แบบเนี่ยครับรถเก่าไซส์ดีด้วยทุกคน ไซส์ L ไซส์ผมเลย ตึงๆอ่ะ ตึงๆอ่ะ ใครชอบใส่รถเก่าทักมาได้นะครับ <coughs> นี่หัวโอ้ย Angry Bird มาทุกกระสอบจริงๆ Angry Bird ครับการ์ตูนไซส์ดีนะ ทุกครั้งเจอไซส์เล็ก หัวก็ได้ เฮ้ยกระสอบรถหรือเปล่า ดูป้ายก่อนเก่าไหมลุ้นเก่าไหม2,000 ต้นทุกคน แต่สวยครับแต่สวย เป็นรถ รุ่นอะไรไม่รู้เชฟโรเล็กหรือเปล่า ผมไม่รู้นะแต่แบบเท่มากอะทุกคน เท่ไหม รถสีแดงแบบ โคตรเท่อะ เนี่ยใครเน้นสภาพต้องตัวนี้เลย ผมขายไม่แพงนะครับ <coughs> เอามันเกินทุนที่ผมเอามาพอละ บางตัวผมเก็บไว้ใส่ด้วยไงผมเน้นผมชอบด้วยครับทุกคน ตึงๆนะผมรถ นี่ไม่แตกนะทุกคน <coughs> หัวไม่ปะ เฮ้ย อะไรวะอะไรวะนั่น อเมริกา Made in Mexico มีแค่นี้เลยปั๊มคออเมริกา เป็น feel ผ้าบางอ่ะอู้นี่ถ้าเป็นฮาร์เลย์นี่ จบจัดเลยนะ ลายกับฮาร์เลย์ทุกคนดูดิ เฮ้ย feel ผ้าบางใครชอบใส่ทักมาได้นะไม่แพงครับผมขายร้อยร้อยนิดๆครับตัวเนี้ย <coughs> เป็นงานปั๊มคอนะ ตัวนี้เป็นหัวรอง อะไรเนี่ยมันจะมีแตกไหมผมไหมเมื่อกี้ถ้า เฮ้ย อะไรวะ Rolling Stone แต่ไม่เจอลิ้นเลยอ๋อ นี่ไงลิ้นอยู่ที่แขน งานแท้นะครับปี 2018 ครับผมลิขสิทธิ์เขาเลย Rolling Stone นี่อะไรเป็นไซส์แบบ ผู้หญิงหน่อยงั้นผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะ ด้านหน้าเป็นฟอนต์นี้นะทุกคน ด้านหลังก็เป็นฟอนต์นี้นะ นี่มันจะเท่ตรงนี้ โรลินเขาไม่มีลิ้นได้ไง โรลินหรอโรลิง เฟี้ยวเฟี้ยว ตึงๆที่แขน โอ้ยมีลิ้นที่แขนยังดีถ้าไม่มีลิ้นนี่ขายยังไงเนี่ย หัวแล้วกัน อะไรจอยเกมอะไรทุกคน player จอยนี่หมายถึงว่า จอยหนึ่งครับ คิวเดนคิวเดนเด็ก 90 หน่อย Y2K หน่อยอันนี้ ใครได้เล่นเกมแบบจอยแบบนี้นะสมัยผมทัน PlayStation 1 นะ ผมมี Play เครื่องแรกก็ PlayStation 1 นะ แล้วก็มาเป็น Play 2 ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็น Play เท่าไหร่ละผมไม่ได้เล่นละ นี่หัวแล้วกันผมชอบ ตัวนี้ผมชอบ นี่ผมว่าละไนกี้ต้องมาทุกกระสอบ <laughs> กระสอบ นะไนกี้ครับ big logo ครับ ฝุ่น สวยมีแขนด้วย ไนกี้ big logo นะงานขาย <coughs> ทำสองไหม คิดอะไรวะ นี่แต่เป็นงานปั๊มคอ เฮ้ยมีตอกด้วยทุกคน เป็นหนังหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่แบบโคตรโคตรดีอะ ใส่สูทเนคไททุกคน <coughs> โคตรดีอะโคตรดี นะ คอแบบตึงๆเลยทุกคน มีตอกตรงนี้ด้วย เดี๋ยวรายละเอียดผมจะลงรูปที่ น่าจะเป็น IG ผมนะครับ ผมกำลังจะขายใน IG สวยครับทุกคน ตามมาจัดได้ <coughs> ผมเห็นเหมือนผมจะลั่นละตัวนะ เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่มีโดดเลย อะไรวะนั่น feel อย่างกับวง 90 ปี 2000 28 เมษา นี่บอกเลยเป็นหน้าผู้หญิง เฮ้ย นี่ผมต้อง search หาแล้วอ่ะ เนี่ยน่าจะเป็นตัวโดดผมเลยทุกคน ป้ายฮาเน็ตด้วย ป้ายที่ชอบทำวง นี่น่าจะเป็นวงนะ <coughs> น่าจะเป็นนักร้องนะ ดูดีๆ ผมดึงให้ เห็นไหม เป็นเหมือน feel โคตรดีอะ สกินโคตรจมอะทุกคน ปี 2000 ตัวสื่อมันกัดนะ เพราะว่าผมอะไรนะ ผมถ่ายกล้องหน้า แต่เป็นตะเข็บคู่นะ แต่ผมดูจากทรงแล้ว 90 ปลาย 2000 ต้นนะ เพราะเป็นป้ายฮาเน็ตป้ายนี้ นี่น่าจะมีราคานะทุกคน ผมไป search ก่อน feel ดีมาก ดูดิ สกินโคตรจมอ่ะ โอ้โห นี่แยกไว้ ไม่รู้2ตัวละ <coughs> น่าจะ นี่ ผมคำดูป้ายไม่เจอเลย แต่เป็นดิสนีย์เว้ย Star Wars Star Wars ที่จริงขายยากนะ แต่ถ้าลายอย่างเงี้ย มาเหอะครับ 200-300 นี่ลิขสิทธิ์แล้ว ปั๊ม Star Wars ป้าย Star Wars อยู่เลยครับ นี่ Star Wars ทำร่วมกับดิสนีย์นะ ทุกคน 300-400 ต้องมีครับตัวเนี้ย <coughs> ดูลายดิ ตัวลายมันจะแพงทุกกันตูนเลย กันตูนทุกกันตูนอะตัวลายจะแพง อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะ Darth Vader เปล่า ดาบโคตรเท่ นะ ตัวนี้ได้ตังค์แน่นอนครับทุกคน หัว แต่ตัวโดดมันไม่มีนะ แต่ผมว่าน่าจะไม่เจ็บ <coughs> ไป junk food made in USA ให้ลายแบบสดๆมาหน่อยไม่ได้ เป็นไอรอนแมนรุ่น B1 เลยนะ เนี่ย ถ้าใครดูไอรอนแมนภาคแรก ตัวที่แบบมันสร้าง แล้วออกจากเหมืองอะ งานดีนะงานป้ายเลยทุกคน ไอรอนแมน ถ้าเป็นไอรอนไมเดน หลุดทุน นี่ครับ <coughs> ผมว่าผมไม่รู้อะไร ผมเห็นนานละนี่ผมได้แตกตัวนี้แหละ <coughs> ไม่ใช่สายด้วยดิ น่าจะแพงว่ะ NBA อะ บาสครับ ป้ายบาสเลย ต้องไปซักหน่อย <coughs> โอ้ มีตอกปีไหม เข็บคู่บนล่างผมว่าน่าจะ90นะ ทรงเนี้ย ใครรู้จักไอ้นี่ผมไม่รู้จักเลย ผมไม่ใช่สายนักบาสอะ แต่แม่งคนเขาเล่นกันอยู่นะตัวเป็นพันนะอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่แตกแล้วทุกคน ดูดิ ป้ายของเขาเลย ตัวนี้น่าจะได้ตังค์ครับทุกคน ถ้าขายตัวนี้ออกน่าจะแบบ ไม่เจ็บอ่ะ <coughs> เพราะผมชอบไปทางวงทางอะไรนะ นี่ได้นมมวยปั้มได้กันตูนได้บัสดูใกล้ๆโคตรฟิวอ่ะ นี่ถ้าซักมาสวยเลยตัวนี้ นี่ไม่หรอกครับ ก็มีเท่านี้ครับทุกคน <coughs> คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผม จะไปเปิดกระสอบครับผม ก็ติดตามได้นะครับผมก็เปิดเอามาใส่ด้วยขายด้วยครับผมแบ่งปันเพื่อนๆ ติดตามผมได้เลย ช่องทางผมจะลงไว้ใต้คลิปผมครับช่องทางทุกอย่างที่ผมลงขายหรือว่าติดต่อมาพูดคุยกับผมได้นะครับสวัสดีครับ